โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ DewRipperZ นะครับก็ในวันนี้ครับ ก็มาอยู่กันในคลิปสอนลงนะจ๊ะ ก็คลิปในวันนี้เนี่ย มีคนขอเข้ามาเยอะมากๆนะครับคือให้ผมสอนลงเกี่ยวกับ ฟิลเตอร์ นะที่เห็นภาพสวยเนี่ยคือผมต้องบอกไปก่อนนะ คือผมลงไว้คือมีฟิลเตอร์กับปรับสูตรทุกอย่างนะครับ ใช่ การที่จะได้ภาพสวยๆแบบในคลิปผมข้อแรกนะฮะ ที่แบบเฟรมวิ่งน้อยอะไรที่เขาถามกันมาเนี่ยข้อแรกนะฮะสเปคคอมต้องแรงครับ มันการปรับอะไรต่างๆผลช่วยไม่เยอะครับสิ่งที่ช่วยเยอะที่สุดคือเราต้องอัพคอมนะครับ อ่ะ ไอไอช่วยอะไรนะครับมันก็ช่วยแบบมากสุดก็สักสิบ เอฟ พี เอส นะครับ นอกนั้นก็น่าจะขึ้นอยู่กับแรมนะครับเกมนี้แรมที่ควรจะมีก็คือสิบหกนะครับส่วนการ์ดจอผมแนะนำนะสเปคที่ผมใช้อยู่จะอยู่ใต้ description นะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะอัพเร็วๆนี้แล้วนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะ อย่างแรกที่เราต้องดาวน์โหลดนะครับเข้ามาใน Discord นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะเลื่อนลงมา ปึ๊บมาที่ mod assetto corsa นะครับแล้วก็กดไปที่ pin message ได้เลยนะผมจะ pin ไว้ให้เป็นของพี่ตีเห็นนะครับ เป็นฟิลเตอร์นะที่ต้องลงเพิ่มเพราะว่าถ้าปรับเรื่องกราฟิกเนี่ยถ้าปรับในเนี้ยมันอาจจะงงๆหน่อยนะให้ไปปรับในตัวเกมหลักนะครับอยู่ใน setting แต่ตัวเกมหลักผมเข้าไม่ได้แล้วนะเพราะว่าผมลง mod เยอะแล้วมันมีบาง mod ที่ทำให้เกมหลักเข้าไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรกดเข้าลิงก์มานะครับลิงก์อันนี้นะกดดาวน์โหลดเลย แล้วก็กด save นะครับปุ๊บเราอย่าเพิ่งกด Open นะครับเราให้กด Open Folder นะครับผมก็นะเราก็เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ขึ้นว่า x x นี่ครับมันจะเป็นอันนี้นะ เอ็กซ์ เค Teal Orange แล้วก็เข้าไปโฟลเดอร์เกมตัวเองนะครับวิธีเข้าโฟลเดอร์เกมที่ง่ายที่สุดนะคือการที่อ่ะท่านผู้ชม ปุ๊บ มาที่นี่นะครับ แล้วก็คลิกขวาคุณสมบัติ ไฟล์ภายในเครื่อง เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับอ่ะแล้วเข้าโฟลเดอร์เกมที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ควบคู่ไปนะครับแล้วก็เข้าตามผมนะครับ เราก็คลิกไปใน System นะครับ แล้วก็ไปใน ซี เอฟ จี นะครับแล้วก็ไปที่ พี พี Filter นะครับผมแล้วเราก็ลาก เอ็กซ์ เค Teal Orange เนี่ยลงไปเลยนะครับซึ่งผมลงไว้แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เห็นไหม มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็จบแล้วนะครับหนึ่งอย่าง อย่างถัดไปนะครับที่ต้องลงนะ ผมจะรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับคือ การที่ เราจะสามารถปรับเป็น free camera ในการถ่ายรูปนะครับแล้วรูปมันจะไปอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวท่านผู้ชม อ่ะลำดับแรกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปิด ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เลยนะครับปิดไปแล้วก็แต่อย่าเพิ่งปิดหน้านี้นะครับ ไอหน้าที่เราลากฟิลเตอร์ลงเมื่อกี้ใน พี พี Filter นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูทีเดียวนะครับ ก็อย่างแรกนะครับที่ผมให้ทำก็คือ มาใน Assetto Corsa System ซี เอฟ จี นะครับ เสร็จแล้วก็มานี่เลยครับ Assetto Corsa ini นะครับ หรือบนสุดนั่นเอง ให้เรากดเข้ามานะครับ อ่าท่านผู้ชมพอกดเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะเราก็ต้องเลื่อนเลื่อนหานะครับ มันจะมีอ่าท่านผู้ชมถ้าเป็นตอนแรกนะ ให้เรานี่ตอนแรกมันจะเป็นศูนย์ใช่ป่ะนี่ ตรงคาเมล่าตรง Allow Free Camera นะครับ ที่ผมซูมไปนะ ตอนแรกมันจะเป็นศูนย์ให้เราลบแล้วก็แก้เป็นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมแก้ไว้หมดแล้วนะ แล้วก็ไปที่ Allow Dev Apps นะครับ แล้วก็เลื่อนๆหาดูนะ Allow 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 อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> อ่าท่านผู้ชมแล้วก็ Allow ทั้งสองอันนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นศูนย์ให้แก้เป็นหนึ่งนะครับ ใช่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ กด save นะครับ save เสร็จแล้ว เราก็ไปที่ Content Manager นะครับ เสร็จแล้วก็ไปใน Setting แล้วก็ไปที่ Custom Shader Patch เสร็จแล้วก็ไปที่ Extra เอฟ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ มันจะมี motion blur อยู่นะครับ เราเลื่อนเลื่อนหาดูนะ ให้เรากด Active ตรงนี้นะครับ Active Motion Blur นะครับ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็สามารถเข้ามาลองได้เลยนะ ทั้งสองอย่างที่ผมบอกไปนะ คลิปนี้ผมอาจจะสอนช้าๆหน่อยนะครับ เพื่อให้เข้าใจนะ โอเคนะครับ ลองกรคลิปนี้ดูดีๆแล้วกันนะ คือผมตอบไม่ไหวแล้วจริงๆนะ คือมันถามเข้ามาเยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะครับ ว่าที่ผมบอกนะมันจะมีอะไรบ้างนะ เราลองกด go เข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็เข้ามาไปที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเรื่องรถผมขอไม่จูนอะไรนะ รีบทำให้ดูนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยผมขอปิดไปก่อนนะ เราเอาเมาส์เลื่อนไปแถบขวานะครับ แล้วก็ เราหาคำว่า Photo Mode นะครับ เราลองเลื่อนๆดูนะเนี่ยเนี่ยตอนแรกมันอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ผมกด pin pin app ขึ้นมานะครับ มันก็เลยขึ้นนะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่ฟิลเตอร์นี้นะครับ เราก็ลองปรับฟิลเตอร์ดูนะท่านผู้ชมดู อ่า ตอนแรกเราอาจจะใช้เป็นฟิลเตอร์ default นะ ให้เรา อ่าอาจจะเป็นอันนี้นะครับ ส่วนอันที่ลงไปน่าจะอยู่ขวาสุดนะ ของผมมันอยู่ขวาสุดนะครับ ก็เราปรับอันนี้นะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าปรับในออนไลน์เราจะเด้งนะครับ เราต้องปรับในออฟไลน์ก่อนนะ แล้วก็นี่ก็จะปรับไอ้นี่ต่างๆนะครับ ไอ้นี่ผมปรับ exposure ไว้ที่ร้อยสองนะครับ เพราะถ้าปรับเยอะมากมันอาจจะแบบ นะ มันขึ้นอยู่กับการ setting นะครับ ส่วนในเรื่อง free camera เนี่ย อ่ะ เรากด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า เสร็จ ปกติอ่ะ เราก็จะได้แค่รอบรถประมาณนี้ป่ะ ใช่ เราก็จะหันได้แค่รอบรถ แต่ถ้าเราไปแก้ Notepad นั้นแล้วอ่ะ เราจะแบบอยากไปไหนก็ได้เว้ยท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย อยากเลื่อนควบคุมด้วย ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ ใช่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี แล้วก็ใช้เมาส์ซ้ายคลิกค้างเพื่อหันนะครับ ถ้าไม่ใช้ ถ้าไม่คลิกเมาส์มันจะไม่หันเห็นไหม แต่ถ้าเราคลิกด้วยปุ๊บ มันจะหัน ถ้า อ่าอ่าประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราจะถ่ายรูปก็ ปึ๊บ กด Control ค้าง คลิกเมาส์ซ้ายปึ๊บ มันจะโฟกัสนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มลบตรง numpad เพื่อซูม นี่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุ่มลบมัน เนี่ยเราหามุมดีๆครับ เราหามุมดีๆ อ่ะมันเบลอร์ เพราะว่าเราปรับไอ การเบลอไว้ข้างบนนะ แล้วเราก็กด Control แล้วก็คลิกซ้ายปึ๊บ โฟกัสแล้ว เห็นไหม โฟกัสแล้ว ไอเนี่ย คือผมบอกไว้เลยแถบข้างบนเนี่ย คือถ้าสมมติเรา setting อะไรหมดแล้วเนี่ย ใน ซี พี แอล ในอะไรก็ตามเนี่ย แล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ Photo Mode ปึ๊บ แล้วเราก็คุมได้เหมือนปกตินะ สมมุติเราจะถ่าย เอาเอามุมนี้ เรากด เอฟ แปด นะครับปึ๊บ โชะไปแล้วหนึ่งรูป อ่ะ แล้วเราก็ ดับเบิลยู เอ ดี ขยับนะครับ Z ลง C ขึ้นนะครับ แล้วก็ F F เอียงซ้าย G เอียงขวานะ ประมาณนี้นะ อ่ะ สมมุติผมเอามุมประมาณนี้ อ่ะ อาจจะถ่ายแบบโล่งๆหน่อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ปึ๊บ โอเคนะครับ สมมุติเราเอาประมาณนี้นะ แล้วก็ ออกเลยจ้า ผมแนะนำให้ถ้าสมมติจะเปิดฟิลเตอร์ก็เปิดไว้ตลอดเลยนะ ผมก็เปิดไว้แล้วผมก็เล่นตลอดด้วยฟิลเตอร์นั้นนะครับ ส่วนรูปเอาจากไหนนะครับ ให้เราไปที่ด้านบนขวานะครับ มันจะมี Drive Lab Time Result เรากดไปที่ Media นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมี Replay กับ Screenshot นะครับ ให้เราไปที่ Screenshot นะ แล้วเราก็นี่ดูรูปนะครับ เมื่อกี้ปุ๊บ นี่ หล่อๆครับ นี่นี่นี่คือรูปที่ผมถ่ายมานะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมดูแต่ละรูปดิ ก็สามารถติดตามรูปพวกนี้ได้จากในกลุ่ม Facebook Pink Star นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นะ ผมจะโพสต์รูปพวกนี้ลงกลุ่มนะ แล้วก็อัปเดตข่าวสารเรื่อยๆนะครับ นะ ประมาณนี้นะ รูปที่ผมถ่ายมาเนี่ย ท่านผู้ชมดู ประมาณนี้นะ เนี่ย ปึ๊บ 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 อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็ ช่องผมเนี่ย ตอนนี้ก็ผู้ติดตาม เกือบ สองพันสองร้อย sub ผมนับว่า สองพันสองร้อย sub เลยแล้วกันนะครับ เพราะขาดอีกแค่สองคน ใช่ ขาดอีกแค่สองคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ลงคลิปบ่อยเท่าไหร่นะ ที่เห็นน่าจะเป็นคลิปดองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้าง จะเบื่อ นะ แล้วก็นั่งดู YouTube อย่างเดียวเลยนะครับ ช่วงนี้ก็นะ ผมแบ่ง playlist ไว้อยู่นะครับ หรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์นะ ถ้าว่างๆผมจะทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วยแหละ นะครับ โอเคนะ วันนี้มีประมาณนี้แหละ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ playlist นี่คือ ที่ผมไม่ค่อยเล่นเกมอื่นไม่ใช่แล้วนะฮะวิวมันตก ถ้าผมเล่นเกมอื่นปุ๊บหรือลงคลิปอย่างอื่นปุ๊บวิวมันจะตกเลย ถ้าผู้ชมเราสังเกตดู เออคลิปเที่ยวคลิปอะไรผมเนี่ยคนดูน้อยผมเสียใจอะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บๆ